ที่เราลบบัตรไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลบ controller ด้วยนะครับ อ่า นั่นแหละครับ กดก็ delete เลยครับ
เดี๋ยวปิดอ่ะ
ตอนนี้ก็เท่ากับว่าโปรแกรมเราเป็นโปรแกรมใหม่แล้วนะครับ ยังไม่มีบัตรอะไรครับ อ่า ขั้นตอนแรกก็ไปที่ Add Controller ครับ เมนูแรกขวามือครับ เมนูแรก R นะครับ Add Controller ครับผม อ่า กด Add นี่ครับ กดปุ่มนี้ครับ Add to file system ครับ อ่า นั่นแหละครับ กดเลย กดโอเคครับผม ตอนนี้เสร็จแล้วก็ปิดไปเลยครับ
อันนี้มันก็น่าบอดอ่ะ
อ่า ปิดไปเลยครับ
วีค
อันนี้มันหาเจอแล้ว อ่า เพื่อเป็นการเช็คว่าเจอยังก็ไปที่
เอาไปจากซ้ำหลังจากนั้น
Basic Config ครับผม กดที่ Controller ครับ อ่า นี่บอร์ดเรามีแล้ว ต่อไปเรามาเช็คว่าบอร์ดเราต่อยังครับ ก็ไปตรง Basic Operation ครับ นี่ Basic Operate ตรงนี้ครับ กดมาเลย รอสักครู่ครับ เสร็จแล้วก็คลุมที่ประตูครับผม อ่าฮะ แล้วก็กดเช็คครับผม อ่า ถ้าเกิดอย่างนี้แสดงว่าโอเค บอร์ด ตอนนี้บอร์ดเราตูถูกต้องแล้ว เราเชื่อมต่อกับสองประตูเรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็เป็นการ add บัตรครับผม ไปตรง add add card ตรงนี้ครับ อ่า เสร็จแล้วก็เริ่มทาบบัตรได้เลยครับ ทาบบัตรดีครับ ทาบทีละใบนะครับ
ข้างนี้นะ
ครั้งนี้ก็ได้ครับ เอาดีสบายใจเลย
มันที่ไว้ใจ
อ่า โอเคครับ ทาบแล้วก็วางเลยครับ แยกด้วยนะครับ อย่าปนกันนะครับ
มึงอย่าเตะตีสิบใบนะครับ
พอลังตีแล้วก็วางเลยครับ อันนี้บัตรเราทาบซ้ำได้นะครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าพอพอเกิดทาบซ้ำปุ๊บมันจะคิดงานเดียว
มันในหลวงจะต้องมีที่เนี่ย
แต่ถ้าแต่ถ้าบลูทูธมัน
เหมือนกัน
เหมือนกันเนี่ย
แต่บลูทูธเราก็ต้องจดเพราะว่ามันไม่มี serial มาอ่ะ อันนี้มันเป็นนี่ที่บัตรมี serial มาแล้ว
คือวิธีวิธีไรก็เฮ็ดเหมือนกันนี่
ใช่ครับ ต่างแค่ว่าตัวอ่านกับบัตร ตัวนี้คือจำนวนบัตรที่เรา add ไปนะครับ
เออสวัสดีครับเออจะสอบถามว่า เมื่อวันศุกร์ ที่ยี่สิบสองครับ จะมีพัสดุจะมาส่ง ครับแต่ว่า เอ่อ เอ่อ